เอาละครับวันนี้ครับคุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยครับกับความสำเร็จของฝายบ้านขวากใต้นะครับที่ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับซึ่งเป็นหนึ่งในฝายที่เกิดจากความร่วมมือของทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
โครงการฝายกั้นน้ำบ้านขวากใต้ ตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย โครงการต้นแบบตัวอย่างการปฏิรูปประเทศที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมุ่งเน้นให้เป็นไปตามโครงการติดตามการเสนอแนะในการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ฝายชุมชนบ้านขวากใต้ ถือเป็นโครงการต้นแบบของการปฏิรูปอย่างแท้จริง ปฏิรูปด้วยประชาชน ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ทำให้เกิดการอยู่ดีมีสู่คุณภาพชีวิตเศรษฐกิจตลอดจนสังคมดี
ฝายแห่งนี้เกิดขึ้นได้จาก ด้วยความแห้งแล้งนะครับชาวบ้านขาดแคลนน้ำ ก็จึงหาแนวทางในการที่จะสร้างแหล่งน้ำ
ตอนแรกนะคะ กลุ่มของพวกเราก็เริ่มเริ่มสนใจที่จะทำฝายเพราะว่าเห็นเห็นจากความแห้งแล้งของอำเภอค่ะ แล้วก็มันส่งผลกระทบถึงพวกเราด้วยนะคะ ก็เลย คิดว่าจะใช้พละกำลังของเด็กให้มีประโยชน์ค่ะ ก็เริ่มจากการทำฝายเล็กๆ รู้สึกดีค่ะ แล้วก็เห็นเห็นผลประโยชน์ด้วยค่ะ ก็เลย เริ่มเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมกับฝายใหญ่ร่วมกับชุมชนค่ะ
การร่วมมือของทุกฝ่ายนำไปสู่ความสำเร็จที่ช่วยสร้างความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อยู่อย่างมีความสุข มีน้ำกิน น้ำใช้ ตลอดจนน้ำด้านการเกษตร
ฝายที่สำเร็จแล้วก็คืออำเภอเวียงแก่นนะครับสร้างใช้เวลาเพียงสิบเอ็ดเดือนเท่านั้น น้ำเต็มฝายนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องดีใจมากอันนี้แหละครับเป็นประโยชน์ที่ประชาชนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันคิดเห็นลงมือทำ แล้วก็โดยที่ไม่มีค่าจ้างนะครับทุกคนเสียสละเวลาเสียสละแรงงานร่วมใจกันทำร่วมใจกันคิด
โครงการสวพบประชาชนเนี่ยคิดว่าเป็นโครงการที่เชื่อมโยงให้ คนที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญ ของการตัดสินใจในเชิงนโยบายของสภาเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับปัญหาของชาวบ้านที่แท้จริง
ไปด้วยมิตรไมตรีปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร